ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี แชนแนล ขอนำท่านผู้ฟังมารับฟังกันในหัวข้อ ปู่ย่าตายายบอก วิธีโบราณ ลองทำแล้วเห็นผลมานับไม่ถ้วน แก้ดวงตก ขับไล่สิ่งไม่ดี ดึงดูดทรัพย์และรับโชคลาภท่านผู้ฟังเคยไหมครับ เวลาทำอะไรก็ดูติดขัดไปหมด โดนขัดแข้งขัดขา ตั้งใจที่จะช่วยเขา แต่เราซวย เจ็บนั่นป่วยนี่ มีปัญหาไม่คาดคิด และไม่มีเค้าลางจะเกิด แถมเกิดปัญหาเล็กน้อยสารพัด ให้ต้องตามแก้ไม่จบไม่สิ้น หากใครที่กำลังเผชิญกับสถานการณ์เหล่านี้อยู่ นี่แหละครับ แปลว่ากำลังดวงตกเรื่องนี้ครูบาอาจารย์ท่านได้แนะนำวิธีแก้เคล็ดง่ายๆ เมื่อเวลาที่รู้สึกว่าดวงตก ซึ่งวิธีนี้นับว่าเป็นวิธีที่ปู่ย่าตายายท่านบอกมาตั้งแต่สมัยโบราณครับ ครับคนสมัยโบราณเชื่อว่า เกลือสามารถขจัดสิ่งอัปมงคล และสิ่งชั่วร้ายได้ ซึ่งนั่นก็จะเห็นได้จากคนสมัยโบราณหากเดินทางไปงานศพ เมื่อกลับมาถึงบ้าน ก่อนที่จะเข้าบ้านนั้น ก็จะต้องมีการโรยเกลือ บริเวณทางเข้าบ้านเสียก่อน จึงค่อยจะก้าวเท้าเข้าบ้าน หากบ้านเรือนใดมีปัญหามากๆ มีแต่เรื่อง หรือเมื่อเราไปซื้อบ้านมือสอง รถมือสอง หากต้องการจะล้างอาถรรพ์ไม่ดีเหล่านั้น ก็ทำได้โดยการนำเกลือเม็ดมามากๆหน่อยผสมกับเศษสตางค์จะกี่บาทก็ได้ครับ เมื่อผสมกันแล้ว จึงนำไปโปรยหว่านให้ทั่วบ้าน หรือทั่วรถยนต์ แล้วทิ้งค้างคืนไว้หนึ่งคืน จึงกวาดให้เกลี้ยง ใส่ในห่อผ้าขาวนำไปไว้วัด หรือโคนต้นไม้ใหญ่ครับ อย่างไรก็ตามครับ นอกจากนี้จะมีความเชื่อว่าเกลือเป็นสิ่งที่ดึงดูดทรัพย์ นำความโชคดีเข้าบ้านได้ในห้องครัวควรมีเกลือติดไว้อยู่เสมอ เกลือเหล่านี้ก็จะช่วยดูดซับเชื้อโรคและความชื้น นอกจากนี้นะครับ เกลือยังสามารถดูดโชคลาภและช่วยให้คนในบ้านแข็งแรง ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย ส่วนการอาบน้ำเกลือนั้น ถือว่าเป็นการปัดเป่าสิ่งอันเป็นอัปมงคล และสิ่งชั่วร้ายต่างๆให้ออกจากตัว ให้คนนั้นมีสภาพปลอดโปร่งเพราะเกลือได้ชำระล้างสิ่งที่ไม่ดีก่อตัวเรามา หรือติดตัวเรามาให้ออกจากตัว สิ่งสำคัญครับ คือเกลือที่นำมาอาบนั้น ต้องใช้ดอกเกลือไม่ใช่เกลือโดยทั่วไป ดอกเกลือก็คือ ผลผลิตแรกของการทำนาเกลือ ซึ่งมีลักษณะเป็นเกลือทะเล ที่อยู่บนผิวน้ำ หากชิมรสจะมีความรู้สึกไม่เค็มมากเท่าไหร่ และมีความหวานบ้างเล็กน้อย ดอกเกลือที่มีความบริสุทธิ์มากๆ จะอุดมไปด้วยแร่ธาตุหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นไอโอดีน แคลเซียม และแมกนีเซียม เป็นต้น แล้วดอกเกลือก็ยังมีความชื้นสูงกว่าเกลือธรรมดาทั่วไปถึงห้าเท่าครับ ท่านผู้ฟังครับ ครูบาอาจารย์ท่านว่า ผู้ที่ทำพิธีอาบน้ำเกลือนี้ ด้วยจิตใจบริสุทธิ์และมีความตั้งใจจริง ก็จะเกิดมงคล สิ่งที่ไม่ดีไม่มากล้ำกลาย ไม่พบเจอกับโชคร้าย แก้เคราะห์ แก้ดวงตก ให้ทำตามนี้นะครับ เริ่มด้วยเตรียมน้ำเกลือครับ โดยใช้เกลือหนึ่งกำมือใหญ่ๆ ละลายน้ำร้อน เสร็จแล้วนำมาผสมน้ำธรรมดา ตอนนี้เราจะได้เกลือเข้มข้น เค็มๆ ในน้ำอุ่น จากนั้นก็ให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วตั้งจิตอธิษฐาน บอกชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิด บ้านเลขที่ แล้วกล่าวว่า ข้าพเจ้า ขอฝากโรคภัยไข้เจ็บ เคราะห์กรรมไม่ดีต่างๆ ที่เบียดเบียน หรือจะมาเบียดเบียน อยู่ที่ตัวข้าพเจ้า อยู่ที่ครอบครัวข้าพเจ้า ขอให้ท่านนำกลับไปทิ้งไว้ ในปรโลกด้วย และขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัว ประสบแต่สิ่งมงคล ความเจ็บอย่าได้ใกล้ ความไข้อย่าได้เห็น ความเข็ญอย่าได้มี ขอให้เป็นเศรษฐี คนพาลอย่าได้พบ ขอให้ประสบคนมีปัญญา ขอให้ตัวข้าพเจ้าพบพระศรีอาน สุนิพพานเทิน กล่าวอธิษฐานเสร็จแล้ว ก็ให้กลั้นหายใจ แล้วเทน้ำเกลือที่เตรียมไว้ มาอาบราดให้ทั่วตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า จากนั้นทิ้งไว้ประมาณ สามถึงห้า นาที แล้วจึงล้างออกให้สะอาด จะอาบสบู่และแชมพูสระผมอีกรอบก็ได้ครับ ท่านผู้ฟังรู้ไหมครับ นอกจากการช่วยแก้กรรม แก้ดวงตกแล้ว การผสมเกลือลงในอ่างน้ำนั้น จะช่วยผ่อนคลายความปวดเมื่อยกล้ามเนื้อได้ ทั้งยังช่วยบรรเทาอาการของผิวหนังบางอย่างได้ด้วย แค่ผสมเกลือหนึ่งถ้วยตวง ในอ่างอาบน้ำ และอาจจะตามด้วย essential oil หรือสมุนไพรแห้งสักหน่อย เพื่อเพิ่มกลิ่นที่ดี แล้วลงไปนอนแช่สบายๆสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ท่านว่า จะช่วยให้เราผ่อนคลาย สบายตัว ขับสารพิษออกจากร่างกาย ช่วยในระบบประสาท และยังรู้สึก ถึงความชุ่มชื่นผิวมากยิ่งขึ้นด้วยครับ ครับ นอกจากเราจะทำพิธีอาบน้ำเกลือ เพื่อเป็นการล้างกรรมเก่าแล้ว เรายังควรที่จะสร้างบุญใหม่ ด้วยวิธีการดังต่อไปนี้นะครับ วิธีแรกก็คือถือศีลห้า พยายามรักษาศีลห้า และปฏิบัติตามให้ได้เป็นประจำ ทำแต่สิ่งที่ดี ละเว้นจากความชั่ว รวมถึงอบายมุขทั้งหลาย ไม่เบียดเบียนผู้อื่น สติอยู่กับตัวเสมอ นอกจากจะเป็นการสร้างบุญสร้างกุศล และทำให้ชีวิตพบเจอแต่สิ่งดีๆแล้ว ก็ยังเป็นการฝึกให้ตัวเรามีวินัยด้วยครับ อย่างที่สองคือถือศีลแปด หากสามารถรักษาศีลห้าได้แล้ว ก็ลองมารักษาศีลแปดกันดูนะครับ ซึ่งอาจจะยากกว่า แต่หากเราสามารถทำได้เป็นประจำ รับรองเลยนะครับ ว่าอานิสงส์ผลบุญเหล่านี้ จะย่อมส่งผลให้เราได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆแน่นอน อย่างที่สาม การกินเจ มังสวิรัติ ก็หาโอกาสกินเจ เพื่อเป็นการลดละการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต โดยสามารถเลือกทานได้ตามความสะดวก อาจจะอาทิตย์ละสามวัน หรือหากใครไม่สะดวกจริงๆ ก็อาจจะเลือกทานมังสวิรัติแทนก็ได้ ขอแค่มีความตั้งใจจริง ที่จะสร้างบุญสร้างกุศล นอกจากจะได้บุญแล้วนะครับ ยังเป็นการช่วยล้างสารพิษ และปรับสมดุลภายในร่างกายได้ดีอีกด้วยครับ อย่างที่สี่ ปล่อยชีวิตสัตว์เป็นทาน ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยนก ปล่อยปลา เต่าหอย หรือไถ่ชีวิตโคกระบือได้ทั้งหมดเลยครับ โดยเฉพาะสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่า เช่นปลาหน้าเขียง หากมีโอกาสก็แนะนำให้มันไปทำ รับรองว่าสิ่งที่ติดขัดอยู่ จะราบรื่นคล่องตัวขึ้นอย่างแน่นอน นอกจากนี้นะครับ การทำบุญกับสัตว์ เช่นการช่วยเหลือ การทำบุญบริจาคค่าอาหาร ค่ารักษาพยาบาลแก่สัตว์ หรือแม้แต่การให้อาหารสัตว์จรจัด ก็นับว่าเป็นการทำบุญแก้เคล็ดได้ทั้งนั้นครับ อย่างที่ห้า ทำบุญในรูปแบบต่างๆ หาเวลาไปทำบุญ และอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆ ครับ ไม่ว่าจะเป็นการถวายสังฆทาน ถวายภัตตาหาร เลี้ยงเพลพระ บริจาคข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นต่างๆ รวมถึงอาหาร น้ำดื่ม ยารักษาโรค ทำบุญชำระหนี้สงฆ์ตามวัด เติมน้ำมันตะเกียง ปิดทองพระ หรือแม้แต่การทำบุญ หรือการใช้แรงงาน ก็ช่วยเสริมดวงแก้เคล็ด และผ่อนเรื่องหนักๆให้กลายเป็นเบาได้ อย่างที่หก ให้ทานแก่คนยากไร้ หรือคนที่ขาดแคลน พยายามช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยาก คนยากไร้ คนยากจน คนที่เดือดร้อนขาดแคลนในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะสถานสงเคราะห์ มูลนิธิเพื่อการกุศล โรงพยาบาล สถานที่ที่ประสบภัย สถานที่ที่อยู่ในถิ่นทุรกันดาร หรือแม้แต่การหยอดเงินบริจาคตามตู้ต่างๆ นี่ก็นับว่าเป็นการให้ทานได้ครับ อย่างที่เจ็ด หาเวลาไปปฏิบัติธรรม หรือทำสมาธิ ลองปล่อยวางจากสิ่งต่างๆ ที่เผชิญมา และฝึกจิตใจ ฝึกสมาธิดู รับรองครับ ว่าใครที่กำลังเผชิญกับปัญหาต่างๆ หากได้เข้าไปวัดปฏิบัติธรรมแล้ว สิ่งต่างๆจะดีขึ้นอย่างแน่นอน และอย่างที่แปด ไหว้พระหรือสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือ วิธีสุดท้ายที่แนะนำนี้ ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อและความศรัทธาของแต่ละคนครับ ลองไปไหว้พระหรือสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเองเคารพนับถือกันเลย ไม่ว่าจะเป็นพระประธานองค์ใหญ่ พระแม่กวนอิม พระพิฆเนศ พญานาค พญาครุฑ หรืออื่นๆได้หมดเลยครับ ท่านผู้ฟังลองปรับใช้ดู ตามความสะดวกและเหมาะสมของแต่ละคนกันเลยนะครับ ย้ำว่าอย่าลืมหมั่นทำบุญกรวดน้ำ ขอขมากรรม และอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร รวมทั้งเทพที่ปกปักรักษาตัวกันด้วย ขอให้ท่านปกป้องคุ้มครอง ขอให้ท่านขจัดสิ่งร้ายๆให้หมดไป ขอให้มีกำลังใจในการทำสิ่งดีๆ และมีประโยชน์ รับรองว่าเรื่องร้ายๆต่างๆ ที่เรากำลังเผชิญอยู่ จะค่อยดีขึ้น ราบรื่นขึ้น และมีแต่ความสุข ความเฮงอย่างแน่นอน ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศล ที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ